สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดขอบคุณลูกค้านะครับจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับสั่งผานหัวหมู อันนี้เป็นรุ่นกลางนะครับ มันมี3รุ่นทั้งหมด2หัวหมูใช้กับรถ32 36 40แรงนะครับแล้วก็มี3หัวหมูรุ่นกลางใช้กับรถ47แรง50แรงถึง60แรงใช้ได้นะครับ MU 49 MU 57รุ่นนี้ M 6000 M 5000ยันมา57แรง คูโบต้า47แรง50แรงใส่ได้ครับรุ่นนี้นะครับที่ลูกค้าดูตอนนี้อยู่นะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งอันนั้นเรียกว่าเป็นรุ่นจัมโบ้ครับ มันจะ3หัวหมูแต่มันจะใหญ่กว่ารุ่นนี้อีกนะครับอันนั้นสำหรับรถ70แรงถึง120แรงนะครับ ทีละรุ่นที่เราออกแบบมามันจะหมดร้อยล้อพอดีเลยนะครับถ้าลูกค้าเอาไปใช้กับ กำลังรถที่มันเหมาะสมนะครับ ผานหัวหมู กำลังรถสำคัญมากนะครับถ้าเรากำลังรถไม่ถึงการพลิกดินการวนฟางข้าวนะครับก็มีผลกระทบนะครับกำลังรถต้องถึงนะครับ รุ่นนี้47แรง50แรง M 5000 M 6000ใส่ได้พอดีเลยครับไม่มีปัญหาเลย ผานหัวหมูกบตอซังข้าวของบริษัทพรเจริญช่างคิดเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับทำมา10 กว่าปีแล้วครับ ขายเรื่อยๆครับ ทีนี้ปีนี้หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วใครอยากเก็บฟางเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับก็ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้เลยครับเรามี ตั้งสำหรับทุกรุ่นเลยนะครับรถไถ30แรงถึง120แรงเรามีของเลยนะครับ แล้วก็ของมีแล้วก็มีของที่มีคุณภาพเลยครับเหล็กสีขาวที่ลูกค้าเห็นตอนนี้นะครับเหล็กสีขาวเป็นเหล็กชุบแข็งพิเศษเลยนะครับการสึก เหล็กตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเหล็กธรรมดาเหล็กเหนียวธรรมดาครับถ้าสมมุติตัวนี้10ไร่ เหล็กเหนียวธรรมดา10ไร่ตัวนี้มันก็จะเป็น 70-80 ไร่ก็พูดสรุปง่ายๆว่ามันคุณภาพเหล็กตัวนี้ครับมันดีกว่า7เท่าเลยครับ 7-8 เท่า ทีนี้ ทำไมเหล็กต้องใช้คุณภาพดีเพราะว่าถ้าเอาเหล็กธรรมดามาม้วนเอามาใช้ปุ๊บเนี่ย เพราะว่าผานหัวหมูไม่มีลูกปืนอะไรเลยครับ การสึกมันก็จะไวมากแล้วก็ฟังอีสานส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าผานหัวหมูส่วนใหญ่เหมาะกับดินร่วนดินทรายนะครับดินเหนียวมันจะไม่ค่อยเหมาะนะครับดินเหนียว ถ้าดินเหนียวร่วนทรายใช้ได้ครับ เจอดินทรายปุ๊บการสึกไวมากนะครับทีนี้เราก็ต้องเอาเลือกเหล็กที่มีเกรดเป็นเหล็กชุบแข็งพิเศษนะครับ แล้วก็ทุกชิ้นของผานนะครับสามารถรื้อได้เลยครับถึงเวลาปุ๊บสึกแล้วปุ๊บลูกค้าสามารถรื้อเปลี่ยนที่บ้านได้ครับ ล้อผานหัวหมูของบริษัทพรเจริญช่างคิดมาพร้อมระบบ safety ถ้าเจอตอเจอหินอะไรปุ๊บมันสามารถ น็อต safety จะทำงานเต็มที่ขาดเลยครับผานหัวหมูของเรามันจะไม่พังคานมันจะไม่พัง กระทูมันจะไม่เบี้ยวนะครับ ทีนี้ลูกค้าก็สบายใจได้ครับถ้ามีตอมีอะไรบางทีเรา มองไม่เห็นนะครับก็มีระบบ safety พร้อมแล้วนะครับแล้วก็มีกันจมตัวนี้ครับข้างๆปรับความลึก เราจะให้ผานหัวหมูของเราลึกมากน้อยขนาดไหนก็สามารถตั้งที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ บางทีเราก็ไม่อยากให้มันเข้าลึกมากเวลาเราจะทำโรตารี่เวลาเราจะทำนาต่อมันก็จะเป็นมันจะลึกเกินก็สามารถเลือกความลึกความตื้นสามารถตั้งตรงนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวครับ ขึ้นรถแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าที่หนองบัวลำพู นะครับ อันนี้ตัวกระทูเห็นไหมครับ โลโก้ KID จับน็อตหมดเลยครับ ชุบแข็งนะครับเหล็กกันนี้ที่เห็นลูกค้าเห็นนะครับเหล็กชุบแข็งหมดเลยครับ ถึงเวลาปุ๊บสามารถรื้อได้หมดเลยครับ ชิ้นส่วน อายุการใช้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลูกค้า ชิ้นส่วนตัวนี้ครับทำงานหนักที่สุดเหล็กสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับมีเจาะรูเผื่อไว้1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด7รูนะครับตัวนี้ทำงานหนักที่สุดตัวระเบิดดินนะครับเปิดดิน ตัวนี้เวลาสึกขนาดนี้แล้วลูกค้าหรือน็อต2ตัวนี้ครับแล้วก็ขยับลง ขยับลง ถ้าสึกไปปุ๊บเราก็ขยับลงขยับลงจนให้ใช้ให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ ครั้งแรกที่ต้องขยับลงก็ ที่จะสึกขนาดนี้ก็ประมาณ500กว่าไร่นะครับ500กว่าไร่ต้องถ่ายให้ได้ แล้วก็ค่อยจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับชิ้นอันนี้เลยครับ ถ้าใครมีพื้นที่ 20-30 ไร่ก็สรุปว่าหลายปีเลยนะครับตัวนี้มันจะใช้ได้เพราะมันยาวเจาะรูเราเผื่อไปแล้วครับ ถึงสึกนี้ปุ๊บแล้วก็ขยับลงอีกขยับลงอีกนะครับ ชิ้นส่วนคนที่ ชิ้นที่สองที่ทำงานหนักก็ตัวนี้ครับเปิดดินตัวนี้ อันนี้ก็อายุการใช้ไม่ต่ำกว่า800ถึง900ไร่นะครับตัวนี้นะอันนี้มันจะบางลงบางลงบางลงนะครับเวลามันบางจนถึงเสื้อข้างในแล้วก็สามารถรื้อได้เลยครับ ชิ้นตัวนี้ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ไร่ ชิ้นตัวนี้ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ไร่ชิ้นตัวนี้ 3,000 ถึง 4,000 ไร่ครับทุกชิ้นน่ะมันสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับลูกค้าถามว่าทำไมราคาของช่างคิดมันแพงกว่าครับเจ้าอื่นก็เพราะนี้นะครับว่าเหล็กกันนี้คุณภาพดีการลงทุนที่เดียวอยู่กับเรายาวเลยนะครับ กระทู้ หน้าแปลนลูกค้าสามารถดูได้ครับเหล็กหนาหมดเลยครับอันนี้ก็หนา1 นิ้ว แล้วก็ระบบน็อกดาวน์หมดเลยไม่มีอะไรเชื่อมนะครับลูกค้าสามารถ รื้อได้หมดนะครับส่วนนี้ปาดดินนะครับเวลาใช้ก็ มา ตั้งตรงนี้บางเจ้าก็ใช้บางเจ้าก็ไม่ใช้นะครับ มีโลโก้ประทับตาของบริษัทพรเจริญช่างคิดพร้อมเลยนะครับ ระบบ safety ครับเราแถมให้1 2 3 4 5 6 7 อันนะครับ ลูกค้าสามารถ สั่งถ้าหมดแล้วก็สั่งที่โรงงานได้เลยนะครับระบบ safety ตัวนี้มันจะอยู่ด้านนี้นะครับเจอตอเจออะไรปุ๊บมันสามารถ ขาดแล้วก็กระทู้มันก็จะถอยหลังนะครับ ตัวนี้มันมีทุกตัวมีหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับองศาได้ครับตามสภาพดินเหนียวดินร่วนดินแฉะดินแห้งสามารถเลื่อนได้หมดเลยนะครับ หูลากสามารถขยับตาม กำลังรถได้เลยนะครับไม่ได้เชื่อมตายตัวนะครับ โครงสร้างลูกค้าดูได้ครับวิดีโอผานหัวหมูกบตอซังพรเจริญช่างคิดอ่ะ มีเป็นร้อยๆอันนะครับเพราะว่ามันขายมาตั้งแต่10 กว่าปีแล้ววิดีโอเยอะมากลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปในช่อง YouTube หรือเข้าไปใน Facebook ของบริษัทพรเจริญช่างคิดได้ครับเครื่องหยอดข้าวพรเจริญช่างคิดพระพุทธบาท ทักไปในเพจก็ได้ครับ เรื่องราคาเรื่องสเปคลูกค้ามีรถกี่แรงเหมาะ รุ่นไหนที่เหมาะกับรถไถของลูกค้าเราจะแนะนำให้ลูกค้าเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ปีนี้ชาวนามีผลผลิตเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากผานหัวหมูช่วยชาวนาได้ครับฟางปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยชั้นดีปุ๋ยธรรมชาติปกติเราต้องปล่อยทิ้งถ้าไม่ทิ้งก็ต้องเผาเผื่อที่จะไถต่อแต่ผานหัวหมูอ่ะ สามารถไถได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องฟางไม่ต้องเผาเลยนะครับไม่ต้องทิ้งเลยนะครับ สำหรับ คลิปวันนี้เราขอจบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ